ซ้อมเป็น CEO ให้เขาสัมภาษณ์1วันนะคะ ไม่รู้ว่าข้อมูลจะตอบได้ครบหรือเปล่านะคือเราไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะเลยคนอยากเก็บปลายทางเราก็มี Marketplace เนี่ยรู้สึกว่ามันจะประหยัดเวลา ก็สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง The f a l e ก็วันนี้นะคะเราจะมาซ้อมเป็น CEO 1วันนะคะทุกคนก็คือเรื่องของเรื่องมีคนอ่ะทักมาหาเราเขาอยากจะขอสัมภาษณ์ เราสักนิดเกี่ยวกับการทำธุรกิจ เพราะว่าเขาจะไปทำอะไรสักอย่าง เขาบอกว่าเกี่ยวกับภาคนิพนธ์นะก็ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าภาคนิพนธ์อ่ะมันคืออะไร ต้องบอกก่อนว่านอกจากร้านนี้ขายดีนะคะ เราก็ยังทำธุรกิจออนไลน์ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาซ้อมเป็น CEO ให้เขาสัมภาษณ์1วันนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราซะด้วย ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันว่า CEO 1วันน่ะ เขาจะสัมภาษณ์อะไรบ้าง ไปกันเลย โอเค ไม่รู้ว่าข้อมูลจะตอบได้ครบหรือเปล่านะ ชื่อนางสาวอาราดาอินทร์นะคะ ชื่อเล่นชื่อเฟนค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุ 23 ปีค่ะ
อืมตอนระดับการศึกษาก็
ก็เพิ่งจบปริญญาตรีนะคะกำลังเริ่มทำงานค่ะ
ก่อนที่จะมาทำอันเนี้ยเคยทำการตลาดออนไลน์อย่างอื่นมาก่อนไหม
ไม่เคยค่ะครั้งอันนี้เป็นตลาดแรกที่ลงเลย ซึ่งมันก็มีคนซื้อแล้วมันได้ผลตอบรับดีคือแบบกำไรตอนแรกมันก็แค่10 20แล้วก็ลอง เอาสินค้าอื่นมาขายด้วยแล้วปรากฏว่ามันขายได้แล้วก็เลยขายมาเรื่อยๆเลย กลุ่มลูกค้าก็เป็นกลุ่มเฉพาะสมมติว่าเราอยากจะลงตลาดรถยี่ห้อนี้อ่ะสมมติว่า Honda Click เนี่ยเราก็เข้ากลุ่ม Honda Click ไปดูลูกค้าเขาศึกษาข้อมูลก่อน ดีลบ่อยๆก็คือแฟลชก็คือให้เขามารับหน้าร้านอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บปลายทางส่วนใหญ่จะใช้ของแฟลชบริการขนส่งแฟลชเป็น จากตลาดออนไลน์เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายค่ะ เข้าถึงง่ายคือเราไม่ต้องใช้ต้นทุนเยอะเลยแล้วเราก็สามารถแค่แบบมีโทรศัพท์เครื่องนึงเราโพสต์ลงเงี้ยเราก็ขายได้แล้วเงี้ยค่ะ เป็นโพสต์สินค้าแล้วก็ทักแชทแล้วก็คุยรายละเอียดแล้วก็ลูกค้าโอนเงินมาก็จะส่งหรือว่าบางคนอยากเก็บปลายทางเราก็มีการเก็บปลายทางด้วย Marketplace เนี่ยรู้สึกว่ามันจะประหยัดเวลาก็คือสมมติว่าเราต้องการสินค้าชิ้นนี้จริงๆเราก็ search เลยว่าเราอยากได้มาไซนะเราสามารถ กรองได้คัดกรองก็คือตำแหน่งว่าเอออยากอยู่จังหวัดไหนราคาอะไรประมาณเท่าไหร่สินค้าสภาพยังไงมันกรองเขาเรียกว่ากรองเวลาได้อย่างแต่ถ้าอย่างโพสต์บางทีเราต้องไปเลื่อนหาอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าต้องรอเขามาโพสต์เราถึงจะเห็นเนี่ย
เนาะก็จะเป็นการ
เคยไลฟ์อยู่แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเท่าไหร่คือลูกค้ามันไม่ซื้อนอกจากเขาไม่ได้มีเวลาลูกค้าอย่างกลุ่มเราเขาไม่ได้มีเวลามานั่งดูไลฟ์หรือว่าแบบมานั่ง F ของเนี่ยค่ะพอเขาแบบเขาต้องการเขาก็หาเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ด้วย
ราคานี่เอาจริงไม่ได้ขายถูกแต่ว่าจะเป็นความซื่อสัตย์มากกว่าสินค้าตรงปกคือเราอะเป็นของมือสองอะทุกอย่างของมือสองจะมีสินค้าตำหนิอยู่แล้วเราก็จะแจ้งตำหนิให้ลูกค้าก่อนว่าเออตรงนี้นะคะมันมีตำหนินะตรงนี้มันมีตำหนิลูกค้าโอเคไหมถ้าโอเคเราจะจัดส่งให้แต่ถ้าไม่โอเคก็ไม่เป็นไรเงี้ยค่ะ เราไม่ได้ขายถูกไงมันเลยไม่มีเรื่องราคาแต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะให้คนทักมาก่อนแต่มันก็จะมีบางคนที่บอกว่าเออเดี๋ยวโอนนะแล้วก็หายไปเลยเนี่ย
อ่า
ตอนนี้ก็เลยเหมือนกับเปลี่ยนวิธีการก็คือเลือกคนที่เขาพร้อมโอนแต่อาจจะถ้าคนยังไม่พร้อมอ่ะอาจจะปล่อยไม่เกินครึ่งวันอ่ะ แล้วก็อีกวิธีการหนึ่งก็คือเราต้องมีสินค้า2-3ชิ้น เพื่อสต็อกไว้
อ่า
จบกันไปแล้วนะคะกับการซ้อมเป็น CEO One Day ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้ข้อมูลครบถ้วนตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะ <laughs> ถ้าถามว่าการเป็น CEO นี้ยากไหมสำหรับเฟนคิดว่า ยากนะคะทุกคน เพราะว่าอย่างเขามาสัมภาษณ์อะเราต้องเหมือนกับว่าคอยติดตามเขาทุกอย่าง เหมือนเราต้อง เข้าใจกลุ่มเป้าหมายเราจริงๆ เข้าใจตลาดเราจริงๆ เราต้องศึกษาเยอะมากเลยกว่าจะเป็น CEO ได้อะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปแนวนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟนด้วยนะคะ หรืออยากให้ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนลงคลิปทุกวันเสาร์2 ทุ่มตรงเหมือนเดิมวันนี้ก็ ลาไปก่อน บ๊ายบาย